ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะปังจะพามาดูคอนโดย่านเดอะมอลล์บางกะปินะคะ แค่ ห้า นาทีก็ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะ แล้วก็ใกล้กับ MRT บางกะปิที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ด้วยนะคะ และห้องนี้ขนาดใหญ่ต้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรเลยทีเดียว เพื่อนๆที่เงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน กู้ๆได้แล้วนะคะ ผ่อนเริ่มเพียงแค่ หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะชแวบเข้ามาดูกันเลยนะคะ ในห้องนี้นะคะ คือห้องนี้ใหญ่มากทุกคนอย่างที่บอกไปต้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ และโครงการนี้นะคะ ชื่อว่าลุมพินี พาร์คนวมินทร์ศรีบูรพานั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นตึกประมาณ low rise นะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สิบสามสิบสี่ ชั้นนะคะเพื่อนๆ และที่โครงการนี้นะ มีทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะ แถมยังใกล้เดอะมอลล์บางกะปิอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆนั่งแก๊ปนั่งวินมอไซค์ไปแค่ประมาณ ยี่สิบ บาท สิบห้า บาท สามสิบ บาทก็ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะห้องนี้ตรงนี้ที่ปังนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองนะจ๊ะ และเฟอร์นิเจอร์ที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเนี่ยคือให้หมดเลยนะทุกคน เนี่ยโซฟาทุกคนมาดูใกล้ๆ โซฟาตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบเบาะผ้าเลยนะ ที่บุผ้าเลยนะ ค่อนข้างที่จะแบบโหนั่งไปไม่ยวบนะคะ และตัวนี้ก็คือราคาแพงมากทุกคน ราคาเกือบหลักหมื่นเลยนะ และตรงนี้นะคะที่ผนังของเรานะคะ แต่งสวยงามอีกแล้วนะจ๊ะ คือด้านบนของเราจะใช้คิ้วไม้นะคะ ประดับด้วยกรอบรูปนะคะ พร้อมกับไฟดาวไลท์ที่ฉายตกลงมาที่ผนังอีกแล้ว โรแมนติกสุดๆ แถมนะคะ ห้องนี้นะคะเราตัดขอบทองด้วยคิ้วบัวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวด้านล่างแบบนี้คือแต่งแตกต่างกันนะคะ ด้านบนด้านล่างนะจ๊ะ นี่จ้ะ และไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ นอกจากจะมีโต๊ะหน้าโซฟาแล้วนะคะ เราก็ยังมีโต๊ะข้างโซฟาอีกด้วย เพื่อนๆสามารถวางแบบของตกแต่งแจกันแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คือแบบสวยงามมาก แถมยังมีพรมของพรมนี้ก็จะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม อีกต่างหากนะคะ นี่ค่ะ มาปลายโซฟาเราก็จะมีเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ติดตั้งให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นของคอนเซปต์เลยนะ ของใหม่เลยทุกคน เปิดแบบนี้ก็คือแค่ดันเข้าไปก็เปิดได้แล้วนะ อ่ะ เปิดแบบนี้เลยนะคะ คือฟังก์ชันค่อนข้างดีเลยนะ ตรงนี้นะคะจะวางทีวีตรงนี้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะติดตั้งกับผนังก็ได้เลยนะคะ และที่นี่นะคะเปิดเข้ามาเมื่อกี้ลืมบอก จะเป็นประตู Digital door lock เลยนะทุกคน คือตัวนี้ใช้ได้ทั้งสแกนลายนิ้วมือก็ได้ password ก็ได้ Key Card ก็ได้ กุญแจก็ได้ แอปพลิเคชันก็ได้ ได้หมดทุกอย่าง มาดูห้องนอนกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ระหว่างห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะคะ เราก็จะมีเป็นประตูกระจกปิดกั้นแบบนี้เลย ซึ่งเวลาเปิดปิดแบบนี้มันก็จะกั้น ได้ส่วนตัวมากนะคะ แอร์ด้านในห้องนอนก็จะไม่ออกมาด้านนอกเนาะ แถมด้านนอกก็มีแอร์อีกตัวที่นี่นะคะ มีแอร์ต้องสองตัวเลยทีเดียวนะ นี่ค่ะ เข้ามาห้องนอนกันเลย คือค่อนข้างกว้างมาก ขนาดเตียงตรงนี้นะคะ จะเป็น ห้า ฟุตเลยทีเดียว แถมนี่เตียง ห้า ฟุตยังมีพื้นที่ตรงนี้อีกต่างหากนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ หก ฟุตก็น่าจะใส่ได้นะ แล้วก็ดูที่ผนังอีกแล้ว คือสวยงามมากทุกคน ตรงนี้นะคะเราจะเป็นลายริ้วไม้นะคะ พอมันตกกระทบกับไฟดาวไลท์ที่ส่องไปนะ มันก็จะทำให้แบบเห็นแสงไฟประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงผนังของตรงเตียงนอนเราก็จะดีไซน์แตกต่างกันกับตรงห้องนั่งเล่นนะคะ เรียกได้ว่าเราดู detail ทุกจุดจริงๆนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะมีโต๊ะข้างเตียงให้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆบอกเลยนะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยทั้งเตียงโต๊ะโซฟาทุกอย่างจะเป็นของใหม่แกะกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พร้อมกับฟูกก็คือพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่คือเครื่องนอนเครื่องนุ่งห่มอะไรเงี้ยคือให้พร้อมอยู่จริงๆ แค่ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีเป็นแอร์ที่ติดตั้งให้ใหม่เลย ตัวนี้จะเป็นของ Carrier เลยนะคะ คือเป็นแอร์ใหม่หนาวฉ่ำพร้อมกับตู้เสื้อผ้าบริเวณที่ปลายเตียงตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าลุมพินีเขาจะทำแบ่งพื้นที่ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แถมตรงนี้นะคะ เรามีม่านด้วยนะคะ เป็นม่านกันแสง สอง ชั้นกัน ยู วี เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ค่ะ เวลาแบบปิดเปิดอะไรเงี้ย คือแสงอ่ะ มันก็จะทำให้แสง ยู วี ไม่เข้ามาห้องนอนเลยทีเดียวนะคะ และเดี๋ยวโซนถัดไปพาไปดูห้องครัวกันตามมาเลยจ้า แทนแทนตามมาตรงห้องครัวนะคะ คือห้องครัวที่ที่ว่ากว้างมากทุกคน คือนอกจากจะมีโซนครัวอยู่บริเวณนี้ที่เราติดตั้งให้นะคะ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ตู้เย็นตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็คือเทียบเท่าตัวปังคือค่อนข้างเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แถมแถมแถม นอกจากมีโซนครัวแล้ว เรายังมีโต๊ะทำงานตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผนังตรงนี้เราก็ไม่ปล่อยเปล่านะคะ ให้เป็นผนังเปล่าๆเลย เพราะเราติดคิ้วให้อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือเรียกได้ว่านั่งทำงานไปดูผนังไปก็เพลินอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็จะมีเป็นผ้าม่านกัน ยู วี ให้อีกจุดหนึ่งนะคะ พอปิดปุ๊บแสงมันก็จะไม่เข้าเลยนะคะ ก็คือผ้าม่านค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เรามีแอร์ให้อีกตัวหนึ่งนะคะ บริเวณของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งเวลาเราทำอาหารตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราปิดห้องนอนเนาะ กลิ่นอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เข้าเลย เราสามารถที่จะเปิดบริเวณระเบียงแบบนี้ให้กลิ่นมันออกไปได้นะคะ ก็ใครที่ชอบทำอาหารก็น่าจะชอบที่นี่แน่เลย พอเปิดระเบียงไปนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตากผ้าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ แถมเราวางพวกเครื่องซักผ้าบริเวณตรงนี้ได้ เพราะว่าเราติดตั้งก๊อกแล้วก็มีไฟให้เรียบร้อย และที่สำคัญ ห้องระเบียงตรงนี้นะคะ เราจะมีตัวตะข่ายกันนกให้จุดหนึ่งด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยจะมีขี้นกเข้ามานะคะอ๋อเรามีติดตั้งตัวราวตากผ้าให้เรียบร้อย คือพร้อมอยู่จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่นะคะห้องน้ำของเราก็ทั่วๆไปของโครงการลุมพินีเนาะห้องน้ำของลุมพินีเขาก็จะแบ่งกั้นระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะคะ ซึ่งในโซนเปียกของเรานะคะ เวลาเราอาบน้ำนะ น้ำก็จะไม่กระเซ็นมาเพราะมีกระจกปิดกั้นให้เรียบร้อย แถมมีตัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมเหมือนกันนะคะ กระจกที่นี่ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าห้องนี้ใครกู้ได้บ้าง กู้ผ่อนเท่าไหร่ location ที่ไหน ชื่อโครงการอะไร เดี๋ยวย้ำให้อีกรอบมากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนหลังจากที่ปังพามาดูทุกซอกทุกมุมของโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพาแล้วนะคะ ห้องนี้นะขนาดใหญ่ต้อง ยี่สิบหก ตารางเมตรเลยทีเดียว และเพื่อนๆที่เงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน กู้ได้แล้วนะคะ แล้วผ่อนถูกกว่าเช่านะคะ ผ่อนเริ่มเพียงแค่เดือนละ ห้าหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ คือฟังไม่ผิดถูกมากทุกคน และที่โครงการนี้นะคะ คือมีส่วนกลางเรียกได้ว่าครบมากนะคะ ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำสวนหย่อมนะคะ แล้วก็ของเด็กเล่นด้วยนะคะ แถมยังมีเซเว่นใต้โครงการอีกต่างหากนะคะ เรียกได้ว่า หาของกินอะไรบริเวณนี้สะดวกมาก ที่สำคัญแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ จากคอนโดไปเดอะมอลล์บางกะปินะคะ แล้วก็ใกล้กับ MRT บางกะปิที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ ไม่แน่นะคะ ภายในปี หกหกหกเจ็ด เนี่ยกำลังจะเปิดแล้วนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าที่นี่ต้องราคาขึ้นสูงแน่ๆ ใครสนใจที่นี่นะคะ ก็รีบๆทักมาหาเรานะคะ เพจ Fynecondo ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูคอนโดนะคะ เพื่อนๆพามาดูด้วยตัวเองเลยที่สำคัญที่นี่นะคะ ค่าส่วนกลางก็ไม่แพงนะคะ ตารางเมตรละ สามสิบ บาทเท่านั้นนะ ก็เพื่อนๆใครสนใจใครอยู่ย่านบางกะปินะคะ ก็รีบทักมาเลยนะคะ ก็เดินทางสะดวกทั้งย่านบางกะปิ นวมินทร์ รามคำแหงตัดไปได้หลายเส้นทางเลยนะคะ ก็เดี๋ยวปังลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า